ไปมันไปตรงเหมือนเดิม
อ๋อ ตั้งยัง เอา ยังไงครับ ตั้งผาน ไหนต้องตั้งตัวไหน เอาคลายแขนกลางก่อน
เดี๋ยว แจเลื่อนอยู่กันเลย
กว่าจะได้ตั้งครับเอาอู้อันตรายเหรอ
แจเลื่อนเอาแจเลื่อนตรงนี้ เห็นไหม สองอัน
เดี๋ยวต้องตั้งแขนกลางครับ
วันนั้นตั้งมาถึงขนาดนี้เลย ไปเจอดินแข็งมันเข้าแค่สี่ผาน
ครับ
ไอ้ข้างหน้าดินยังอยู่ มันไม่เข้า นั่นแหละ
เออเนอะ
น่าจะไปนู่นนะ เออไปนู่นเลย นั่นแหละ
เอา เออเออ
ผิดหรือเปล่า
เอ็ม
ไม่ใช่
นั่นก่อน
โอ้ยนี่มานี่เลยไอ้นี่เงื่อนมันขึ้น นั่นปิดใช่
<laughs> ลง
เกแล้วก็ลงเลยเนาะ
ตั้งผานครับ
โอ้เจเตรียม
M108S
มีของแท้ของเทียม
นี่ของเทฮะ
แท้
เออ ไปไหมครับ
วันนั้นแบบนี้แหละก็เอาออกยาก
ยากบ่
ยาก
แน่น
เออ
ต้องขันแน่นตัวเนี้ยมันต้องขันแน่น
ถ้าไม่แน่นมันหลวมคืนดิ
ไม่ขันแค่นี้
เดี๋ยวเอา ฮะ
โอ้ออกแล้ว
ทีแรกว่าจะซื้อแหวนมาใส่ถ้าซื้อแหวนมาใส่มันจะล็อกง่าย
อันนี้ ต้องทำไงพี่เอกต้องคลายออกหรือคลายเข้า ฮะโอ้
เปลี่ยนด้วยครับ
เอาวันนั้นใส่ซองแล้วไอ้
อ๋อ
เปลี่ยนสอง
ต้องเอาออกหรือเปล่า
ต้องใส่ซองบ่
ตอนนั้นผมใส่ซอง
อธิบายด้วยว่า
ลูกชายมันเอาออก
ลองดูลองดู
ทำไมต้องใส่ซองอ่ะ
แต่ก่อนใส่ซองนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ซองมันเข้าลึกกว่าบ่
เพราะว่าไทยไอ้ตัวล็อกซองมันจะไถได้ไปพอดีพอดีไง
โอ้ อ๋อครับ เออเอาใส่ล็อกสอง
มันเห็นมันสงสัยมันเอาออกเมื่อเช้านี้
ใช่ไหม เดี๋ยวลองล็อกสองหน่อยครับคลายแขนกลางมารูสองตรงนี้
เอาขึ้นเล็กน้อยแบบ
อ๋อคลายออกคลายออก เอา ให้หลังมันกดครับ ยังไม่รู้ว่าจะเข้าดีหรือเปล่า
แค่นั้น ผมเคยออกขนาดนี้แหละ
ต้องคลายแขนล่างได้ไหมนี่ไม่ต้องนี่
มันขึ้นล็อก
เดี๋ยวลองดูครับ
ไทยเลย
เอารูสองแล้วก็
ลวดนี่มันขึ้นสูง
เข้าไหมทีนี้
อันนี้จมแต่ด้านหลังครับ
เห็นไหม มันไม่ค่อยเข้า เห็นไหม ครับ นี่แหละ ปัญหาตรงนี้แหละ
ไหนครับ นี่ เอาตรงกลางไม่เข้า มันกดหลังเกิน
เออ นี่แหละ ที่ไถเมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างนี้
เอา ถ้าเรากดหลังปุ๊บ แล้วกดหน้าอีกหนู
ถ้าเรากดหน้าอีก เราต้องกดไอ้ตัวนั้น มันก็เหมือนเดิมอีกเลย
นี่ เอา มันก็กดลึกลงไปอีกไหม
นี่มันก็ไม่เสมอเนาะ
มันไม่เสมอ
อ๋อ
ผมลองดูอย่างนั้นแหละ มันสูง
โอ้ เดี๋ยว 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 เพราะว่าหน้ามันไม่ได้กดเนาะ มันกดแต่หลังนะครับ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเจอดินเปียก มันจะสวยเลย
เออ ไปไหนอีกหนู เอาตั้งผานต่อ เอา พามาดู สูตรไหนจารย์เอ็กซ์ ทำอะไรเนี่ย เอาวิธีตั้งผานเหรอ ต้องตั้งกับคันนาบ่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อันนี้เป็นสูตรจารย์เอ็กซ์เขาครับ อะไรอีก เอาตัวไหนออกอีก แขนข้างบ่ อ้าว โดนแขนข้างครับ เมื่อกี้ตั้งอันนี้ก่อน แล้วก็มาตั้งแขนข้างเอา เอา
หาวิธีคนไทยมัน
ต้องเอาออกยังไง แกเลื่อนไหม
ขึ้นสุดแล้ว ขึ้นสุดแล้วดิ ผมหมุนจนสุดแล้ว แล้วเวลาถ้าเรายกทางนี้สูงนะ มันจะกินแค่สามสี่ ได้เลยอีกสี่มันไม่กิน
สี่ใบหน้า
เออ เห็นไหม อ๋อ อันนั้นมันเจอแบบนั้นแหละ
เอา ยังไงครับลูกพี่
นั่นแหละ ถ้ามันกินข้างหน้ามันหนัก
เอา ยังไงลูกพี่ พอเข้าหรือเปล่า ไถได้ไหม ก็ได้อยู่ดิ เอา พอเข้าไหมลูกพี่ เนี่ย มันแข็งๆ มันไม่เข้านะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันไม่เข้าอ่ะทุกคน มันตั้งยังไง พอดีเลยไถเสร็จพอดีครับ ตั้งได้ <laughs> วิ่งนี้นะ เอ๊ะ มันจะหมดที่ตั้งกันเนี่ย ได้ยังเนี่ย ไถเข้ายัง มันจะหมดวิ่งแล้วนะเนี่ย ดูครับ ต้องถอยซ้ำครับ พี่น้อง โอ้ ไปดันหน้าเขาอีกครับ เอา ไงอีก
ถ้าจะไถดินแข็ง ผมแนะนำให้เอาฝั่งเนี้ยใส่รูใน
เอา
ฝั่งนู้นใส่รูนอก ให้ผานมันต้าน ถ้าผานตัวเนี้ย ระบบทำงานมัน ถ้ายิ่งต้าน ถ้าดินแข็งยิ่งลง
อันไหน อันนี้ใส่รูใน อันนู้นใส่รูนอกบ่
ถ้าผานเบี่ยงมาอย่างนี้ มันก็ยิ่งเข้า การทำงานนะ เนี่ยลองเอามาใส่รูในดู แต่นี้เวลามันมาเจอดินแข็งปุ๊บมันไม่ลง
เออ
มาเจอดินอ่อนลง
โอ้ สุดยอด
อันเนี้ยสำหรับดินอ่อน
แล้ว อันนี้มันจะกิน มันจะเป็นร่องเลยนะ
ใช่ ใช่ ลองขยับมาไว้ข้างใน
ถอยได้ไหม ถอยเข้าได้ไหม ดูตาม YouTube กดดูจนมันไม่บอกสักที
อ๋อ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอ้อันนี้ใส่รูใน เพราะมันมีหลายแบบเนาะ ว่าทำไมถอดง่ายตัววะ เดี๋ยวลองดูครับ
พยายามรถเนี่ย เหมือนกันนะ จำเหมือนกัน
แต่มันก็อืดมันก็อืด
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่สู้ดินแข็ง ถ้าเจอดินแข็งแบบเนี้ยมันจะไม่เข้า
ใส่ เป็นคู่แบบนี้นะ
ใช่
ก็สลับกัน
ลองดู
ลองดู
ที่เขาทำมานี่ไปอย่างนี้แหละ
อันนี้ดูแต่ก่อนดู
เขาทำมา
YouTube มันให้ใส่แต่ช่องกลางใช่ไหมสำหรับพวก ดินปานกลาง
ใช่
ใส่ตัวล็อกกลางนี่
เลยนะที่เป็นรุ่น8ส่วนมากจะใส่ผานบุกเบิกอะไรพวกนี้มากกว่าถ้าผานพวนเขาไม่ค่อยได้ใส่
แสดงว่ามันเพิ่งจะมาเพิ่งจะมี
มันมีนานแล้วแต่เขาไม่นิยมมาใส่ผานพวนไงส่วนมากมันจะเป็นงานบุกเบิก
ใช่ใช่
ลงผาน3ผาน4อะไรพวกนี้
เอา
กลางลง ขันแขนเนี่ยลง
จะใส่รูนะครับ
เกี่ยวไว้ไหม
ตั้งยาก
กว่าจะตั้งกว่าจะใส่รูนี้ได้ครับเอาเดี๋ยวลองไถดู เข้าหรือเปล่า ดูผานดูผาน
ทำเลย
เขย่าพานก่อน เขย่าอีก ได้ เอา เขย่าแรงเลย
เอา ตั้งโซ่นะครับ โซ่ไม่ตึง
มันโยก มันก็หมุนได้ ตั้งได้มันไม่โยกได้ ของหนัก
ได้
ตั้งคนเดียวตั้งคนเดียวผมตั้งคนเดียวก็ตาย
โอ้
ต้องมาคาน
อ่ะแล้วก็ขันแขนนี้เอาขึ้นเนาะ เอาขึ้นอีก
ต้องปรับตัวมันคู่เลย
ที่เอาขึ้นเพราะว่าต้องยกผานหน้าขึ้นเอา ดูกันยาวๆครับคลิปนี้
ยังไม่ได้อัดจามรีเท่าไหร่เลย เอายาวเลย
แล้วก็ตั้งแขนกลาง
ต้องยาว ลองไถดูก่อน
เอาลงเอาลองเบิ้ง
เอาขัดขึ้นนิดขัดลูกหน้า
เอาเดี๋ยวมาดูครับ ไถเข้าหรือเปล่า
ยาวเลย เอาพวกแพ็ค
ปรับรูแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูครับว่าจะไถเข้าหรือไม่เข้า จะมูหรือจะ กับ M108S ผมว่าเหมือนเดิมนะ ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะพี่เอ็กซ์ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม ครับ มันแข็งนี่ไม่เข้าเลย
ไอ้เมื่อวานนี่แข็งกว่านี้อีก
ใช่ไหมครับ
ปรับไอ้ตัวนั้นสูง แต่ถ้าให้มันวิ่งเสมอกัน มันจะจมกว่ากัน
ใช่ไหมครับ
แต่เราดูเขาก่อน บางทีประสบการณ์เขาเยอะกว่าเรา เนี่ย ถ้าดินขนาดนั้นน่ะสบาย แต่ไอ้เล็กไม่ได้นะ ไม่สบายนะ
ยังไงลูกพี่ เข้าดีเปล่า เอาไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ